สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่ายุบเรื่องเล็กอยู่เรื่องใหญ่ ต้องบอกว่าธรรมนัสนี่เป็น โอปาติกเทพของแท้คือเกิดปุ๊บโตปั๊บเป็นพรรคแก้มลิงบิ๊กป้อมด้วยจำนวนสสทั้งก๊วนตัวเองและพวกสัมภเวสีพรรคที่จรมาซบรวมแล้วตอนนี้เฉียด30ไม่ใช่หอกข้างแคร่รัฐบาลแต่มันคือหอกทะลุกลางแคร่พร้อมเสียบก้นนายกคว่ำรัฐบาลกลางสภาได้ทุกเวลาที่ต้องการ เพราะทุกวันนี้เสียงรัฐบาลเหนือกว่าฝ่ายค้านไม่กี่สิบเมื่อธรรมนัสยกก๊วนออกไปและมีพรรคจิ๋วที่เคยหนุนรัฐบาล สมทบผมดูคร่าวๆรัฐบาลเหลือเพียงเหนือฝ่ายค้านไม่ถึง10ในการโหวตตกกฎหมายสำคัญแค่ซีกธรรมนัสก็ยกมือให้ฝ่ายค้านรัฐบาลพังทันที เมื่อเส้นทางการเมืองระบบรัฐสภาเป็นอย่างนี้นายกยุบสภาก่อนจะถูกเตะคว่ำกลางสภาดีไหมนี่แฟนคลับลุงตู่ทั้งลิงไซทั้งบทอัศจรรย์ส่งเสียงขมด้วยห่วงใยดูเหมือนนายกก็รู้แฟนๆเป็นห่วงแต่ผมดูท่านให้สัมภาษณ์จับน้ำคำน้ำเสียงได้ว่าคำที่ท่านตอบเมื่อวาน 20 มกราคม 65 ได้ใคร่ครวญไตร่ตรองมาก่อนแล้วผมจะยก2ประโยคที่ท่านนายกพูดเมื่อวานประโยคแรกผมไม่ได้คิดจะดำเนินการในเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีหรือยุบสภาอะไรต่างๆโดยเฉพาะขณะนี้กฎหมายยังไม่เรียบร้อยและประโยคที่2อย่างไรก็ตามขอบคุณประชาชนที่เชื่อมั่นและเชื่อถือที่ผ่านมาซึ่งผมก็ได้วางอนาคตไว้พอสมควรโดยเฉพาะแก้ปัญหาที่หมักหมมเป็นภาระของผมที่ทำให้การทำงานใหม่ๆออกมาได้ช้าโดยต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่และข้าราชการด้วยซึ่งผมเข้าไปลงรายละเอียดในทุกเรื่องอะไรติดขัดตรงไหนก็พร้อมสั่งการเพิ่มเติมให้ไม่เคยว่างเว้นจากการทำงาน ฟังเผินเหมือนคนละเรื่องแต่ถ้าฟังพิษจะเข้าใจว่ามันเป็นคนละเรื่องเดียวกันคือการยุบไม่ยุบสภานั้นมีองค์ประกอบที่ต้องใคร่ครวญทางผลได้ผลเสียของบ้านเมืองทั้งทางสั้นทางยาวมากกว่ามุ่งเฉพาะด้านผลประโยชน์นักการเมือง แน่นอนการเมืองระบบรัฐสภาตอนเลือกตั้งคุณภาพประชาชนเป็นใหญ่เมื่อเลือกตั้งแล้วปริมาณมือสสในสภาเป็นใหญ่เมื่อเกิดปริมาณแปรผันเช่นนี้ก็รู้แหละยุบสภาคือทางเดินตามกติกาของมันส่วนตอนไหนเมื่อไหร่ก็ต้องนำแต่ละองค์ประกอบของปัจจัยมาเข้าสมการเทอมงานเทอมเวลาเพื่อหาจุดดีของประโยชน์อันพึงมีต่อบ้านเมืองเป็นเข็มวัดที่นายกบอกไม่ยุบสภาด้วยเหตุหนึ่งยังเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากอยู่2ต้องจัดทำงบประมาณรายจ่ายแผ่นดินประจำปี 2566 ให้ผ่านสภาก่อน 3 ต้องให้กฎหมายลูก2ฉบับเพื่อการเลือกตั้งใหม่ตามรัฐธรรมนูญที่แก้ไขกันผ่านสภาประกาศใช้ก่อนนี่แหละ3เหตุผลที่ยังยุบสภาไม่ได้โดยไม่ต้องพูดถึงการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยและกฎหมายสำคัญสำคัญอีกหลายฉบับจะต้องตกไป ประเด็นพรบงบประมาณ 66 ยังไม่มีพวกสสเขาคงไม่สนใจเท่าไหร่เพราะไม่ใช่ผลประโยชน์ของพวกเขาโดยตรง แต่ประเด็นกฎหมายลูกเลือกตั้งใหม่ด้วยบัตร2ใบที่ยังไม่ผ่านสภานี่แหละประโยชน์พวกเขาโดยตรงดังนั้นนายกคงอ่านเกมแล้วทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลไม่กล้าทำให้ยุบสภาตอนนี้จนกว่ากฎหมายลูก2ฉบับผ่านวาระ3ประกาศใช้นั่นแหละแล้วจะซักเมื่อไหร่ล่ะอยากรู้ก็ดูจากเทอมสมัยประชุมรัฐสภาลักกันตอนนี้ยังอยู่ในประชุม สมัยสามัญประจำปีครั้งที่2จะปิดสมัยประชุมวันที่28 กุมภาพันธ์ 65 จะไปเปิดสมัยประชุมอีกทีก็ราวๆกลางพฤษภา 65 และไปปิดราวๆกลางเดือนกันยา 65 ดูตามปฏิทินสมัยประชุมแล้วทั้งพรบงบประมาณทั้งกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งโน่นแหละกว่าจะคลอดก็ช่วงพฤษภาถึงกันยาแบบนี้หมายความว่านับจากมกราไปจนถึงกันยาตีซะว่า8เดือนถ้าไม่มีเหตุจรพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนปุ๊บปั๊บมีขาใหญ่ไปบังคับให้ไล่พวกเขาออกจากพรรคแล้วก็รัฐบาลอยู่สบายๆยังไม่ยุบสภาแน่ลากยาวอีกสักเดือนกว่าๆประชุมเอเปกเสร็จก็ยุบสภาไปเลือกตั้งใหญ่ต้นปี 66 แบบนั้น triple win ทั้งประเทศทั้งชาวบ้านและนักการเมืองเลือกตั้งทุกอย่างลงตัวแต่ถ้า ขาเล็กขาใหญ่ใจร้อนต้องการทำให้ยุบมีนาเมษาหรือเดือนไหนๆก็ได้เอาเร็วๆพร้อมเลือกตั้งกติกาเดิมมันก็ได้แต่มีนาเมษาปิดสมัยประชุมซ้ำช่วงสงกรานต์ถ้ามีการสร้างเหตุสร้างสถานการณ์ให้รัฐบาลต้องตัดสินใจก็ต้องดูว่ารัฐบาลโดยนายกจะตัดสินใจทางไหนเพราะมันมีสองทางให้เลือก ทางตรงคือทางยุบสภาและทางเอี้ยวคือทางรัฐบาลรัฐประหารตัวเองแก้รำคาญแต่เท่าที่สดับรับฟังท่านผู้นำฝ่ายค้านชลน่านศรีแก้วประกาศจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในทันทีที่เปิดประชุมสมัยแรกคือเดือนพฤษภากฎหมายบอกเมื่อมีบัญญัติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกแล้วห้ามยุบสภาจนกว่าจะผ่านขั้นตอนลงมติไปแล้วนี่ถือเป็นใบเซอร์จากฝ่ายค้านรับประกันตำแหน่งนายกให้ลุงตู่ใครทำให้ยุบก่อนไม่ได้และได้ก็ตอนออกเสียงโหวตนั่นแหละถ้าธรรมนัสต้องการสะสางบัญชีนายกคณะพรรค30 เสียงร่วมโหวตไม่ไว้วางใจนายกกับฝ่ายค้านแบบนี้แล้วก็ทั้งนายกทั้งรัฐบาลต้องออกทั้งยวงก็นั่นแหละในเมื่อร่างกฎหมายลูก2ฉบับตามไทม์ไลน์จะเสร็จประกาศใช้ราวๆกรกฎาคม65แบบนี้อดเปรี้ยวไว้กินหวานรักษารัฐสภาไว้ทำหน้าที่ตรายางให้คลอดกฎหมายลูกได้เลือกตั้งบัตร2ใบกันจะไม่แลนสไลด์โทนี่ว่าที่ว่าหรือเนี่ยดูตามเงื่อนไขประโยชน์ร่วมไม่น่าจะทำให้ยุบสภากันตอนช่วงต้นปีกลางปีปลายปีมีโอกาสฟังตามข่าวพรรคที่ธรรมนัสยกคณะออกไปสังกัดก็พรรคคนกันเองพลเอกวิทย์ใช่ใครที่ไหนก็หัวหน้าทีมงานบิ๊กป้อมแต่อ้อนแต่ออกเป็นทั้งเพื่อน love ทั้งประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐนอกจากเพื่อน love บิ๊กป้อมพลเอกวิทย์ยัง buddy กับเสไอลูกพี่ธรรมนัสคุมอาณาจักรสนามม้านางเลิ้งมาก่อนธรรมนัสก็เคยบอกพลเอกวิทย์รู้จักกันดีเป็นที่เคารพนับถือกันมานานถ้าเป็นตามข่าวพรรคเศรษฐกิจไทยของพลเอกวิทย์จะมีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชายบิ๊กป้อมมาเป็นเลขาด้วยแล้วก็พัชรวาทกับเพื่อไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันเห็นไหมล่ะอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วถูกยำกันทั่วหน้าลุงป้อมแคล้วคลาดอยู่คนเดียวก้าวไกลนินทาเพื่อไทย เสียงยังไม่ทันจางหายดีด้วยซ้ำสรุป1ปอพี่ใหญ่จะยังไงอีก2ปอพี่รองกับน้องเล็กก็ยังต้องเกรงใจยุทธศาสตร์แก้มลิงลุงป้อมเอาธรรมนัสไปอมในกระพุ้งแก้มเป็นแคมกันกระแทกธรรมนัสกับนายกก็ต้องเห็นใจให้พี่ใหญ่เขาบริหารหัวใจบริวารเขาบ้างถึงอย่างไรงานนี้ยังไม่ใช่งานสุดท้ายในภารกิจรัฐบาล3ปอลมยอดหญ้าเพิ่งโชยเตรียมใจรอมรสุมใหญ่กระหน่ำประเทศดีกว่าคงไม่ช้าหรอกนี่เป็นบทความที่คุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยนะครับเขียนเอาไว้ในวันที่ 21 มกราคม 2565 ยุบเรื่องเล็กอยู่เรื่องใหญ่เรื่องนี้น่าสนใจนะครับว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นจะเอาอย่างไรกับอนาคตของรัฐบาลจะยุบสภาตั้งแต่ตอนนี้หรือว่าลากยาวไปจนถึงปลายปีให้กฎหมายต่างๆนั้นผ่านมีการประชุมเอเปกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงยุบสภาแล้วก็ไปเลือกตั้งกันต้นปี 2566 ก็ติดตามดูแล้วกันเรื่องการเมืองนั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้เดี๋ยวก็รู้อีกไม่นานจากนี้เนี่ยครับว่ากวนที่ออกจากพลังประชารัฐนั้นไปสังกัดพรรคไหนกันแน่แล้วจะออกฤทธิ์ออกเดชอย่างไรก็ต้องดูเวลาการประชุมสภาโดยเฉพาะการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ฝ่ายค้านนั้นเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเอาไว้ว่าเปิดสมัยประชุมปุ๊บเนี่ยก็จะยื่นในการอภิปรายซักฟอกทันทีก็ช่วงเดือนพฤษภาคมดังนั้นต้องดูช่วงนั้นแหละครับว่าในเรื่องของการอภิปรายหลังจากที่มีการลงมติกวนนี้เนี่ยจะยังอยู่ร่วมรัฐบาลหรือจะไปยกมือให้กับฝ่ายค้านเพื่อล้มรัฐบาลวันนั้นทุกอย่างจะแจ่มแจ้งชัดเจนมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชมก็ตามเอาช่วงเวลานั้นนะครับนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากให้ได้ติดตามกันโดยเฉพาะบรรดาคอการเมืองตาต้องไม่กระพริบในช่วงเวลานี้เพราะทุกฝีก้าวทุกย่างก้าวของแต่ละพรรคการเมืองนั้นหมายมั่นปั้นมือนำไปสู่เรื่องของการเลือกตั้งและการกลับมาเป็นรัฐบาลในสมัยหน้ากันทุกพรรคนั่นแหละครับ